เหตุการณ์วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสาม สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีมั้งนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ที่คอนโดตรงนี้แหละย่านอนุสาวรีย์ชัย ก็อยู่ในห้องน้ำนะครับว่าเอ๊ะ มันโยกๆนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะเราเรามึนหัวหรือเปล่านะครับมันอาการเหมือนกับมึนหัวเนี่ยมันจะสั่นไปสั่นมานะครับสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็เริ่มได้ยินเสียงแล้วเริ่มได้ยินเสียงของรอยปูนรอยร้าวปูนที่มันแกลกแกลกแกลกรอยเหล็กที่มันดังเป๊ะเพี้ยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอ่ะมันตกมาจากข้างบนนะครับแต่ว่ามันไม่ดังมากมันเหมือนกับมีอะไรตกมาตลอดเวลาเหมือนกับเป็นเป็นเสียงของปูนเนี่ยตกมาตลอดเวลานะครับแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเขาโยกแรงมากเลยนะนะครับเขาโยกแรงแบบนี้มากเลยนะครับใจกลางกรุงเทพเนี่ยมันโยกแรงมากเลย คือสิ่งที่ผมนึกขึ้นได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือเราอยู่ที่คอนโดเราก็ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อนะนะครับผมก็หาจังหวะก่อนเลยพอหาจังหวะเสร็จปุ๊บเราก็วิ่งก่อนเลยครับวิ่งก่อนเลยแล้วก็มาหลบอยู่ที่ใต้โต๊ะนะครับสิ่งแรกที่ผมคิดคิดขึ้นได้คือโต๊ะเนี่ยมันแข็งแรง นะครับสิ่งที่เราหลบอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยผมอยู่อาคารชั้นสูงเนะเกือบชั้นยี่สิบอะนะครับแน่นอนว่าถ้าถล่มเนี่ยตายแน่นอนครับเวลาที่เราอยู่ใต้โต๊ะอะ เศษฝ้าเศษหลอดไฟหรือว่าอะไรที่อยู่บนเพดานเนี่ยนะครับเราจะสามารถป้องกันเศษตรงนี้มันหล่นมาที่ที่ศีรษะที่หัวเราได้เป็นการป้องกันเบื้องต้นเท่านั้นนะผมก็อยู่ใต้โต๊ะเนี่ยประมาณสักประมาณสักเกือบนาทีนะครับแผ่นดินไหวอันเนี้ยมันกินระยะเวลานาทีประมาณนาทีครึ่งเหตุวิสัยจริงๆเนอะเขาตึกถล่มจริงเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนสิ่งแรกที่ผมคว้าขึ้นมาคือกางเกงนะครับเรามาใส่กางเกงก่อนอย่างน้อยคือแบบเอ้ยแม่งกูตายก็ยัง ยังยังแบบกู้ภัยเก็บศพก็ยังหล่อเว้ยถูกไหมเออดีกว่าแบบแม่งใส่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์อย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ค่อยดีเออผมก็คว้ากางเกงมาใส่นะครับแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ปรากฏว่า ไอ้วันเนี้ยผมจะต้องเดินทางไปที่พัทยาด้วยนะครับก็เก็บของใส่กระเป๋าอะไรเรียบร้อยกำลังจะเดินทางก็โอเคเอาเลยวะ คว้ากระเป๋าเดินทางไปเลยนะครับแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยใส่รองเท้าให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วตอนนั้นมันก็ยังไหวอยู่แต่ว่าเขาไหวไม่แรงแล้วค่อยๆจางหายไป ก็ ผมก็ลงบันไดหนีไฟนะครับลงบันไดหนีไฟมันก็ยังโยกอยู่นะ ในระหว่างที่ลงบันไดหนีไฟก็มีเจอเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยครับก็คือลงมาที่บันไดหนีไฟที่เดียวกันกับเรานะครับแล้วก็มารวมอยู่ที่ เอ่อข้างล่างตึกนะครับก็สิ่งที่เสียหายเนี่ยก็มีผนังเนี่ยผนังตามผนังที่เป็นปูนเนี่ยครับเสียหายนะครับก็คือเป็นรอยแตกแยกนะครับก็ตามมุมเหลี่ยมของห้องเนี่ยอาคารสูงใหม่ๆสมัยนี้นะครับเขาจะต้องปฏิบัติตามกฎของกระทรวงก็คือสามารถที่จะรองรับแผ่นดินไหวได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ริกเตอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับดังนั้นเนี่ยอาคารผมที่ผมอยู่อาคารใหม่ๆเนี่ยก็ยังรองรับ แรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวได้ได้อยู่นะครับถือว่าก็ยังเป็นอาคารที่ที่ดีนะครับที่ที่ยังก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งประสบการณ์ที่แบบไม่เคยเจอจริงๆน่ากลัวมากๆนะครับเหมือนในหนังเลยคือชีวิตตอนนั้นผมคิดว่าผมมีสตินะเราก็พยายามที่จะ หาวิธีการแก้ไขแล้วก็พยายามลงไปถึงชั้นล่างให้เร็วที่สุดขอแสดงความเสียใจนะครับกับคนที่ สูญเสียนะครับมีผู้สูญเสียหรือว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นญาติเป็นคนรู้จักนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะคาดคิดได้ก็คนไหนที่เกิดความเสียหายกับตัวอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ตัวเองอยู่อาศัยนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะครับก็เราเราเอาชีวิตของเราให้รอดก่อนนะครับส่วนตรงนั้นเป็นสิ่งของนอกกายเราสามารถที่จะกลับมาซ่อมได้นะครับโอเคฝากไว้เท่านี้ครับผมยังรอดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวชัดเจนครับเดี๋ยวเจอกัน